นี่ครับวันนี้พามาเชิญเดินชมบรรยากาศตรงนี้ตรงสวนสมุยจุดชมวิวสูงเหมือนเดิมครับ นี่ครับนี่ครับมาตรงต้นทุเรียนนี่ต้นทุเรียนก้านยาวโอ้โห เจ้าก้านยาวโอ้โหนี่ครับอยู่ที่โคนเลยครับนี่โอ้นี่ครับนี่ครับต้นสวยๆโอ้โห ปีที่แล้วได้กินไปหลายลูกเหมือนกันครับโอ้โหเยอะกันโอ้โหอร่อยครับโอ้โห อร่อยมากเนี่ยวันนี้ฝนลงพอดีครับโอ้โหบรรยากาศ นะฝนลงพอดีเดี๋ยวรีบไปมาแต่งสวนเหมือนเดิมครับโอ้โหสวนสมุยจุดชมวิวสูงบ้านสระเกศเหมือนเดิมครับโอ้โหวันนี้ฝนลงเลยฝนลงพอดีเลยครับนี่โอ้โหบรรยากาศสวยมากนี่มาชมกันดู นะโอ้โห บรรยากาศเยี่ยมมาก เยี่ยมมากเลยโอ้โห โอ้โหบรรยากาศ นี่ บรรยากาศโอ้โห เนี่ยแต่ฝนที่สมุยลงมาแป๊บเดียวก็จะผ่านไปครับนะบรรยากาศชุ่มชื้นมากนะโอ้โหนี่ดูต้นไม้เยอะเนี่ย โอ้โหต้นเล็บครุฑก็มีต้นเล็บครุฑ ต้นไม้เยอะครับนะมาเที่ยวชมมาดูหน่อยเล็บครุฑครับ นะเอาไปทอดมันอร่อยครับนะโอ้โหนี่ดอกไม้ก็มีครับ เยอะนะดอก มาชมบรรยากาศ เดินชมบรรยากาศนะ อันนี้เป็นต้นลำสาดครับ นี่ต้นลำสาด สวยๆเลยโอ้โห ต้นงอต้นอะไรก็มีเยอะ เยอะครับ นะ บอนกระดาษก็มี มาชมกันดูนะไปทางโน้นก็ไปชมจุดชมวิวเห็นทะเลครับ นะต้นสตอต้นอะไรสวยๆครับมาเดินชมดูครับ บรรยากาศดีมากๆเลยโอ้โหนี่ฝนลง ฝนลงก็ฝนลง สวยมาก เยี่ยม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 โอ้โห นี่ สวยครับนะ เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม นะ มาเดินเที่ยวชมบรรยากาศเนี่ย เดี๋ยวโอ้โหเยี่ยมเลยนี่มาเดินเที่ยวชมบรรยากาศเนี่ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเนี่ยนะ มาเที่ยวดูนะโอ้โหบรรยากาศดีมาก นี่ครับนี่ นี่ นี่ นี่โอ้โหนี่ครับนี่ บรรยากาศเยี่ยมมากนี่ดูเห็นรถตีกลอง มากางเต็นท์นี้ก็ได้มุมนี้ นะสวยนี่หน้าศาลานี้นะโอ้โหเจ๋วเลย เดี๋ยว บรรยากาศรถวิ่ง นะเดี๋ยวไปชมกันนี่ นี่ ดอกอัญชันก็มีดอกอัญชันดอกอัญชันตรงนี้ตรงนี้มีดอกอัญชันด้วยนะนี่ครับ สวย นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห สวยเลยบรรยากาศดีมากนะชมมาดูครับ บรรยากาศ ดูรถวิ่งที่ถนนเพลินเลย นะกางเต็นท์แล้วดูรถวิ่งวันนี้ไม่ได้กางเต็นท์ครับนะฝนเลยลงหน่อยนะโอ้โห นะ นู่นหนูดอกไม้สวยๆเยอะ โอ้โหชมดอกไม้นี่หนูรถวิ่งโอ้โหรถวิ่งที่ถนนนะมุมนี้สวยนะ บรรยากาศดีมาก นี่ นี่ ชมบรรยากาศ นะ ชมบรรยากาศได้ นะเดินชมนะ นู่น นู่นจนจะเห็นขอป้อมนู่นอาคารขอป้อมอยู่ ลิบๆนู่นเนี่ย อาคารขอป้อมเห็นนี่เขาปลูกกล้วยปลูกอะไรมะพร้าวนะ นะเสียงนะต้นไม้เยอะครับต้นไม้ใหญ่ๆนะไปชมดูครับนะ ต้นไผ่ต้นอะไรก็มีมาชม โอ้โหบรรยากาศดีมากนะ มาชมมาดูครับนะ สวยครับนะ นะ นี่ นี่ก็บรรยากาศโอ้โหเยี่ยมมากๆนี่พามาเดินชมดู โอ้โหโล่ง นี่ยืนดูรถที่ถนนนี่ ตรงนี้ นี่ก็ นะกางเต็นท์ตรงนี้ก็ได้นี่รถวิ่ง รถวิ่งที่ถนนโอ้เจ๋วเลยนะครับ โอ้ นี่ นะ รถไฟฟ้าทำงานทั้งวันนะ นะ นี่ นี่ก็บรรยากาศ สวยมากนะ นะยังไงไว้มาเที่ยวชมมันดูนะ นะ นะ นะโอเคนะเยี่ยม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 นะ โอ้สวยมาก นะโอเคครับนะเดี๋ยว นะไปมาเที่ยวชมดูนะกางเต็นท์พักผ่อนนะ โอ้เยี่ยมมาก นะโอเคครับ